ราชกันบ้างนะครับความคืบหน้าอุบัติเหตุรถไฟ 9 โบกี้ตกรางกลางเมืองโคราชเมื่อค่ำวานนี้นะครับล่าสุดจนถึงขณะนี้กู้ได้แล้ว
ค่ะ
3 โบกี้เปิดการจราจรได้แล้ว แล้วก็มีการเดินรถไฟบนรางแล้วนะครับประธานเรื่องของ6
ค่ะ
โบกี้เองเนี่ยก็คาดว่าจะใช้เวลาในการกู้คืนอีกประมาณ
อืม
2 วันด้วยกันคาดว่าจะแล้วเสร็จครับ
ค่ะ
อุบัติเหตุรถไฟบรรทุกปูนซีเมนต์บริษัท TDI ต้นทางจังหวัดสระบุรีมุ่งหน้าไปยังอุบลราชธานีตกรางพลิกคว่ำ 9 โบกี้จากทั้งหมด 22 โบกี้นะครับบริเวณจุดตัด 5 แยกหัวรถไฟใจกลางเมืองโคราชครับจนการจราจรทั้งทางรถไฟและทางถนนกลายเป็นอัมพาตนะครับตั้งแต่หัวค่ำของเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่เร่งเคลียร์พื้นที่แล้วกว่า 17 ชั่วโมงล่าสุดใช้รถเครนขนาดใหญ่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับยกขบวนรถไฟ 3 โบกี้แรกที่กีดขวางการจราจรแล้วก็ทับรางรถไฟเส้นหลักออกแล้วครับก่อนที่จะลากไปเก็บไว้ที่ชุมทางของสถานีรถไฟโคราชนายวุฒิไกรสุทธิกุลหัวหน้ากองจัดการเดินรถเขต 2 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเปิดเผยนะครับว่าเบื้องต้นได้เปิดเส้นทางบริเวณจุดตัด 5 แยกหัวรถไฟนะครับรวมถึงเปิดเดินรถไฟบนรางประธานสายหลักได้แล้วนะครับก่อนที่ 9 นาฬิกาการยกโบกี้รถไฟทำได้ยากนะครับเพราะว่าแต่ละโบกี้นั้นมีน้ำหนักของการบรรทุกซีเมนต์กว่า 60 ตันทั้งนี้อุบัติเหตุดังกล่าวก็ไม่ได้สร้างความเสียหายต่อรางรถไฟเส้นหลักนะครับก็เลยเปิดเดินรถได้ตามปกติส่วนอีก 6 โบกี้ที่พลิกคว่ำบริเวณทางรถไฟสายรองนะครับคาดว่าต้องใช้เวลาอีก 2 วันจึงจะเคลื่อนย้ายได้สำเร็จครับขณะที่รางรถไฟก็เกิดการทรุดตัวแตกเสียหายยาวกว่า 100 เมตรต้องซ่อมแซมเร่งด่วนแล้วก็ยังมีการตั้งกรรมการสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุในครั้งนี้ครับซึ่งถือว่าเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปีเลยทีเดียวครับเบื้องต้นมีการตั้งข้อสันนิษฐานว่าเกิดจากหมอนไม้รองฐานรากเนี่ยนะฮะทรุดตัวกระทันหันแล้วก็ล้อเหล็กของขบวนรถไฟชำรุดฉีกขาดทั้งนี้ก็ต้องรอสรุปสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ